อยากให้เธอมีรอยยิ้ม อยากให้เธอนั้นสดใส เป็นความสุขของฉันตลอดไป ให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่สวยงาม
อยากให้เธออยู่ข้างฉัน วันนี้มันเป็นอีกวันของเธอ ฉันจะคอยบอกว่ารักเธอเสมอ บอกให้เธอได้รู้ ว่า Happy Birthday Happy Birthday ขอให้เธอสุขดังใจที่เธอต้องการ Happy Birthday Happy Birthday ฉันจะยืนอยู่ข้างเธอไม่จากไปไหน Happy Birthday
ดีใจ ที่ได้ร่วมเป่าเค้กด้วยกันอีกหนึ่งปีแล้วนะครับก็
ดีใจเช่นกัน
ก็ขอให้คำอวยพรก็กลับคืนไปหา เช่นเดียวกันนะครับสู้ๆฟาร์มซีเรียล Happy Birthday เอ้าไผ่สู้มากนะ
Happy birthday
เย้
Happy birthday
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับพี่ๆทุกคนเลย
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์
เสียงปรบมือก็เสียงสวรรค์เสียงพลักก็เสียงกับอย่างน้องวะ
วันนี้ขอบคุณ
พี่ยุ้ย
ยุ้ยพี่บีหาดใหญ่
พี่บีหาดใหญ่แก๊งลอย แก๊งหลอนผัว